บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า ออแกน เชื่อระดาพงศ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุล่วง หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมาบันดาลจิต ของข้าพเจ้าให้เป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดมนต์ต่อไปนี้ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเรสุ อัตรา คัจฉตุ เทวตา สังฆมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สังฆโมคทัง สังเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเถ จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถตคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมหิงเขเตกุมาจยันตุเทวาชลสวิสเมยะขะคันพานาคาติทันตาสันติเกยมุนิวัจนังสารเวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรยมหันตาธัมมัสสวนกโรยมหันตาธัมมัสสวนกโรยมหันตา บทที่สอง บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถานันทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเมโหตุสัพพทา นันทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเมโหตุสัพพทานันทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเมโหตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปทวา บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิมิปิตา สัทธิปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันติหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมิตาหุนติกตังทัสนายะภิกขุสังกจะอตโคนังทาวากายิกานังเทวนังเอทโหสิยังโกภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันติหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสมิปิตาหุนติกตังทัสนายะภิกขุสังกจะ ยันหนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกาเมยมะอุสังวิตวาพนโตสติเกปเจคาถาปเสยมติอรโคตาเทวตาเชทหาปินามะพลวาปุริโสสมิตาวาปหังสาริยปสาริตาวาปหังสมิเชวะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเตสุตระหิตาปุรโตปตุรหังสุอรโคตาเทวตาพิวันตังพิวาเทตวาเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาโตสติเกมังคถาภาสิ มหาสามโยปวานัสมิงเทวกายสมาคตาอิคตามหังอิมังทัสมิยังทักิตาวิวะอปาราชิตสังหังติ อรโคปราเทวตาวันโตสิริเกมังคถาภาสิตตาภิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตตานิขเหตวาอินทรยาลคันติปฏิตาติ อรโคปราเทวตาวันโตสิริเกมังคถาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหังจมะเมชาเตจรันติสุราวามิมลาจักขุมลันตาสุสุนาคติอรโคปราเทวตาวันโตสิริเกมังคถาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตกมิสติอภยภูมิมหายามนุสังเทหังเทวกายานังปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกตารุสุเทวตาสนิปิตาภวิสันติเส สันนิเปตาหุติพันตังทัศนายะภิกขุสกจะเยปิเตภิกขเวเหสุติตามันทนังหันโตสมาสุปตาเตสวิวัตนังเอตมาเยวะเทวตาสนิเปตาเหสุเสยถาปิมหังเอตนิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามันทนังตันโตสมาสุปตาเตสัมปิวัตนังเอตมาเยวะเทวตาสมิตา เสยถาปิมหังเอตหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนาถสุตกามนัสสิกโรถาภาสีสามีเตวมเตติโคภิกขุมันโตปัจจันโสเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะกุมภาเรทัสตาเยสตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสหวัสนินาโลมหังสาพิสมุโนโอทาตมัสสาทา วิปัสสามลาวิโยปัจเตยันตวะวเนกปิลวัฏเวตโตมริยิสตาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขุเตจะตาปมากลุงสวาพุทธศาสนังเตสมุยานังมนุสสานาทัสนังเบกิตามนังคุงสหัสสังอัฏฐสลิงสตังเอกังสัสนา มนุสสานามังสังสูเบกิตามนังคุงคิสาตภาภาอหุงตตสพัง อภิยายาวะคิตวานะสุกุมาตโตมริยิสตาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขุโยหังคิติสามิคิราหิอนุปุปโสสตตสาสาวะขากุมาคปิลวัตเทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนอิสัสโยโมทาบามภิกมุสติมนังจัสสาสาหิมวตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนอิสัสโนโมทนามาภิกมุสติมนัง สาตาคิราติสาสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนอิสัสโนโมทามาภิกมุสติมนังอิเจเตโสกสาสาสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนอิสัสโนโมทามาภิกมุสติมนังเวสมิตาปัจจตายขานานาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนอิสัสโนโมทามาภิกมุสติมนังกุมิโรรักษังกุเวปุลสานิเวสนามิญโยนัสตสาสังยขานังปุยิรุปัสติกุมิโรรักษังโซรักษังโก ปะกาสมินติวนังปุริมาจะปุริมันจะทิสังราชาตาโสปสาติกันทพลังทิปติมหาราชยสันโสปตาปิจสาโวอินทนามะมหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนยิสันสิโนมทามาภิกขุมสติวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาติมันทานังทิปติมหาราชายสันโสปตาปิจสาโวอินทนามะมหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโนยิสันสิโนมทามาภิกขุมสติวนัง ปัจฉิมันจะทิสังวิรูปักโขปสาตินาคนังทิปติมหาราชายสันโสปตาปิจสาโวอินทรมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาโนยสันสิโนมทามาภิกมุสติมนังอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตปสาติยคณาทิปติมหาราชายสันโสปตาปิจสาโวอินทรมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาโนยสันสิโนมทามาภิกมุสติมนังปุริมาทิสังทตาละโสทกินีนวิรูโกวจิ ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาจวันตาจุโรทิสาทันทารมนาอาทังสุวเนกาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาควรจนิกาจทามายากุเตทุเวตุทุวิภูจวิปโตชะจันโนกามเสตุจนิกินนุกันทุนิคันทุจปานาโทโอปมัญโยเทวสุโตจมาตนิจิเสโนจคันตโพนโกราชาชโนสโพ อาคูปจิจิโคเจวติมพรุสุยวสายเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุเพนมาภิกมุสิมติมนังอทาคูนัมสานาคาเวสาราชาตชกากรรมราชลาอาคูปยคาสายติพิยามนาทตาลถาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคาสมินติวนังเยนาคาราเชสหสาหรติทิพาทิชาปคิวิสุรคุเวหายเวหายสาเตมนามัชฌปตาจินจราสุปนาอิติเตสนามังพยาธานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสิพุโทสันหาหิวจาหิปหายันตานาคาสุปนาสนมกังสุพุทธังชิตาวชิราเทนะสมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสาวสิเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลปัญชามหาวิสุราอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุจิติตปานาโทนมุจิงสหตตะพลิงปุตานังสเพวิโรชนามกาชนังหิตวาพลิงเสนังละหุปทมุกปาขมุสมโยรนิปันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัตติปัทวิเตโชวโยตทัคขมุงวรุณาเทวาโสโมยสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสันสิโนทเสเตระกัสเพนานาตวานิโนอิมันโตชิติมันโตวานามโนยสันสิโนวัฏมาภิกมุสติวนังเวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจทุเวยมาจินสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานะขัตตาลิปุลกิเทวาอาคุมันทวลากาวาสุนังวาสุโวสิโทปะคะปุรินทโทเทสิเตระกัสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตสิติมันโตวานามโนยสันสิโนโมทนามาอภิกามุสมินติงวนังอาทาคูสัมภูเทวาชลามังคิลิจิขาลิวะอลินทกาจุโลชาอุมาภุขาทิวาจโนวรุณาสหธรรมาจาจุตาจานิชกาสุริยรุจิลาคูอาคูวาสวเนชิโนทัสเสเตระกาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตสิติมันโตวานามโนยสันสิโนโมทนามาอภิกามุสมินติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตมา ขิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายสันสิโนทัสสิเตยะรากาสเปนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโนยิสันสิโนมทามาภิกมุสติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอคาตะไคหาปาโมคนาอาคูเทววิจักนาสตามันตาหารัคชามิสกาเจยสันสิโนทายังอาคาปชุโนยสัพพวิสันติทัสสิเตยะรากาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวนโนยิสันสิโนวทามาภิกมุสติวนังเขมิยาสุกามายามากันทลกาจยสันสิโนลพิตกาลามาสิทาสุติมาจะอสวานิมารตติโนอาคูอัฏฐาคูปรามิตาทัสสิเตระสกธรรมเมนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโนยิสันสิโนวทามาภิกมุสติวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอัคชุเยยันเยสติสาสหพพุทธชาติมังคีลังโอคตินนมนาสวังทะเขมคัตตนังนาคังจันทันวาสิตาสิจังสุภมาปรามโตจปุตตะอิทิมันโตสหสนังกุมารโลติโสปะคาสิมิติวนังสหสภมโลกนามหาพมาทิติทติอุปปโนชุติวัตโนพิสมากายโยสันติโสทัสเสตถะอิสราคูปัจเจกวัตเตโนเตชตามัสโตอาคาปริวาริโตเตสเพภิกเตสินเทเทเวสพรหมเกมรสนาภิกามิปสากังสามัทิยังเอถะคณถะปทถาลาคีนัมพทามาทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุสิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสเนอัมปิสยิปานินาตระมาหัจจสรังกัตวานะเพระวังยถาภูสโกเมโขทนายังสวิตุโตทาโสวตุทามันติสังกุนโทสยังวเสจจตพังพิยวัคคิตวานะจกุมาตโตอวันเตยิสตาสาวเกสสเนระเตมารเสนาภิกตาเตวิชานันถาภิกโว เตจะอาตปมังกลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตลาเขปกามุงเนสังโลมันปิอิชโยสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสันติโนวทันติชาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภิรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะ สะพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะมรุราชพลชีชยชยะคัมภิรสุพินทาเคนคา นาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยะทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยะวรุณมุขสาตาชยชยะจำปาทินา คะ กุลคันทกชยชยะ คัจฉคนนตุลงสุรภุชงสีหพยชทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธินรตี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสาติงสทาชยชยมังคลารัญญาภวันเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักเสสุรพุทธ เตชา ชยชย พรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหริงเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิงอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุโหกุมาโรทะตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวา สิทธิตาปสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมปวัตภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะอะ จะทะสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหนตุชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาราสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมาเลชโย โพธิ มัน เลปโมทิตาชยตถาพรหมคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาราสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเลปโมทิตา ชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาราสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเลปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาราสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเลปโมทิตา ชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลาสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเลปโมทิตาชยตถานาคราชามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลาสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเลปโมทิตาชยตถาสะพรหมคณามเหสิโนชโยปิ ชยันโตโพธิยามุเลสยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปังลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทิติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุโตจัสสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปันทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากตวานาลภัตเทปทักขิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตกาเลปวัสสตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทที่เจ็ด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวาเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สังวัตถิยัง วิหารติ เชตวะเน อนาถปิสิกัสสะ อาราเม ตตะโค ภควา ภิกขุ มานิสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุภควันโต ปัจจันสโส ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเวตถคตานัง อุปาทาวาตถคตานัง ทิตาวะสาธาตุ ธัมมทิตา ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานินจาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุนิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเตเสสิ ปัญญาเปติ ปันทเปปิ เปติวิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรนติ สัพเพสังขารานินจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถคตานัง อนุปาทาวาตถคตานัง ทิตาวะสาธาตุ ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขชาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุนิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรนติ สัพเพสังขาราทุกขชาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถคตานัง อนุปาทาวาตถคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมา อนันตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุนิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทสีสี ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวารติ วิภชติ อุตานิกโรนติ ทัง สัพเพธัมมาอนันตาติ อินทมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาชิตัง อภินันทุนติ บทที่แปด บทสวดภัทเทรัตนคาถาแปล อตีตังนาวาคะเมยะนัมปริกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหินันตังปานาจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีต ก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตวิปัสสติ อสังงิลังสังกุปังตังวิธามรุเย บุคคล ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงคลองแคลง เขาควรพอกพูนอาการนั้นเช่น เช่นนั้นไว้ อัญเชวะกิตมาตปังโกชัญญามรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังฆาราเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหรันตะมันตาติตังตังเวพันเทกรันติสันโตอจิงคะเนมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืน คือว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าเป็นของตัวเป็นตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเขป กาย อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุนโทเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสนสติจักนอนทับ อัฏฐปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลินคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวะ ยะธัมมิโน ความมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรูชันติ ครั้นครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุขโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตาสัพเพสัตตามะริงมะลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิ มะลินสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและที่กำลังตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นันทิเมเอถะสันสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุณณังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงทาเน อธิคตาทิคายุตาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอริยายุปัญ ญายะสุขิตาโหนตุสุขาปมุจจตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามะตินังสัมมิชันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทที่สิบสองบทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาริวาสินีทุเปคะเรโพธิกะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเดนะพระวันตุปุชิตาสุนถิงกโรนเตถาวิหารมาเทเรเทราจมันชานาวกาภิกโวสารามิกาธนบดีอุปาสกาคามาเทสานิคมาจิอิสลาสปานภูตาสุกิราพระวันตุเตชลาพุชาเยปิอันทสัมภวาสังเสตชาตาโวปปาติกานิยานิกาธรรมตรังอภิจเตสเปปิทุกขสักกโรนตุสังขยาสตุจิรังสตังธโมธรรมตราจปุคลาหุงสังโฆโหตุสัมมโคจะอัตตายะจิหิตายะอัมหิหิละคันตุสังฆโมสเพปิธรรมจาริโนวุธิงสปาปุญเยยามะทเมระยะปเวทิเตปัสสนาหุตุสเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเนสังธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายาสตานังสัมมิทันตุ สัมมิทันเนตุเมธานีมาตาปิตาจะอัตตชังนิจังราคันติปุนตะกัง
เอยไม่จบไม่สิ้นนะเอยนะ
เอวังธรรมีนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา
ต้องให้พ่อตีตลอดเลยนะคะพ่อไม่อยากตี นอนเลยค่ะที่ไปโรงเรียน
บทที่สิบสามบทสวดเทวดาอุโยชนะคาถาทุกขาปตตาจนินทุกขาพยาปตตาจนินพยาโสกปตตาจนินโสกาหนตุสัพเพปิปาวทิโนเอตาวตาจามิหิสัมพทามุญญสาพลังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพทิยาทานังทารันตุสยรัง
เดี๋ยวให้พ่อออกมาอีกรอบนะ
รักตุ สัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคันจตุเทวตาคตาบทที่สิบสี่บทสวดสุมนคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุทิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุทิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทิหุนตุนิรันตรังบทที่สิบห้า บทสวดสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะพลันตานันจะเตเชนะคัมมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริต มีสัมมาอาชีพ อันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้ง ขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้อยู่ได้ หลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุพระปิดตามงคล ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงพระปิดตา รวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิบอลูเมตจะสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ